พระคถานี้เป็นพระคถาโบราณก่อนสวดบทพระคถานี้ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งจิตให้สงบแลลึกถึงครูบาอาจารย์แล้วค่อยเริ่มสวดบทพระคถานี้สืบเนื่องต่อไปข้าพเจ้าขออารัธนาบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกทุพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกทุพระองค์พระโพธิสัตว์ทุกทุกพระองค์ พระอรหันตุทุป,ปะองค์พระธรรมและพระอริสง์ทั้งหลายอีกทั้งบิดามันดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบสืบกันมาทั้งองค์เทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลโปรดมาเป็นสักข,ขีพยานในการสร้างกุศลในการละครั้งนี้ด้วยเถินนโมตัสสะ พ o, ัะวัโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพัะวัโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพัะวัโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัะสาธุอิติปิโสพคกวาพระราหูสเทวา สัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูเสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูเสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุ อิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาทุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาทุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิ สาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปนโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวา สัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุ อิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปนโนอิต <eni> ิปิโสภคะวาพุทธสังมิสาทุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสมปนโนอิติปิโสภคะวาพุทธสังมิสาทุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปนโนอิติปิโสภคะวาพุทธสังมิ สาธ so ุอิติปิโสภกวาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปนโนอิติปิโสภกวาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภกวาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปนโนอิติปิโสภกวาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภกวาพระราหูสเทวา สัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังม,สม,มิสมมาธุ อิติป so ิโสภคกวาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภคะวาพุทธสังมิสาทุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภคะวาพุทธสังมิสาทุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภคะวาพุทธสังมิ สาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปนโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวา สัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุ อิต like ิปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภคะวาพุทธสังมิสาทุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภคะวาพุทธสังมิสาทุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภคะวาพุทธสังมิ สาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภกวาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภกวาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปนโนอิติปิโสภกวาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภกวาพระราหูสเทวา สัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุ อิติป no so ิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปนโนอิติปิโสภคะวาพุทธสังมิสาทุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสมปนโนอิติปิโสภคะวาพุทธสังมิสาทุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปนโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิ สาธุอิติปิโสภกวาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภกวาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภกวาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสมปนโนอิติปิโสภกวาพุทธสังมิสาธ <Finally S 1> ุอิติปิโสภกวาพระราหูสเทวา สัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุ อิติป de ิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภคะวาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภคะวาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภคะวาพุทธสังมิ สาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปนโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสมปนโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิต so ิป oui. ิโสภควาพระราหูสเทวา สัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุ อิต yup. ิป er. ิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภคะวาพุทธสังมิสาทุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภคะวาพุทธสังมิสาทุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภคะวาพุทธสังมิ สาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสมปนโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวา สัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุ อิต e, so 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 ิปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภคะวาพุทธสังมิสาทุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภคะวาพุทธสังมิสาทุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภคะวาพุทธสังมิ สาธุอิติปิโสภกวาพระราหูสเทวาส deer, ัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภกวาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปนโนอิติปิโสภกวาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภกวาพระราหูสเทวา สัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุ อิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภคะวาพุทธสังมิสาทุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภคะวาพุทธสังมิสาทุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภคะวาพุทธสังมิ สาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธ sofa, ุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปนโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวา สัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุ อิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาทุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาทุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิ สาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสมปนโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธ <survivors> ุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวา สัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุ อิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปนโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาทุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสมปนโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาทุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปนโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิ สาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสมปนโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวา สัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุ อิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปนโนอิติปิโสภคะวาพุทธสังมิสาทุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปนโนอิติปิโสภคะวาพุทธสังมิสาทุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปนโนอิติปิโสภคะวาพุทธสังมิ สาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปนโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวา สัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธ er. ุอ <us> <us> ิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุ อิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปนโนอิติปิโสภคะวาพุทธสังมิสาทุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปนโนอิติปิโสภคะวาพุทธสังมิสาทุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปนโนอิติปิโสภคะวาพุทธสังมิ สาธุอิต ah ิป ah ิโสภกวาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภกวาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภกวาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปนโนอิติปิโสภกวาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภกวาพระราหูสเทวา สัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุอิติปิโสภควาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิสาธุ อิติปิโสภคกาวาพระราหูสเทวาสัมมาวิญญาณสัมปนโนอิติปิโสภควาพุทธสังมิผลบุญที่ข้าพเจ้าได้สวดพระคาถาได้ประพฤติได้ปฏิบัติดีแล้วณโอกาสนี้ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยส่งเสริมให้ข้าพเจ้าได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆได้พบเจอแต่ความดีได้พบเจอกัลยะมิตรที่ดีมีครอบครัวที่ดี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีโชคมีลาบทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองมีทรัพย์สมบัติอันมั่นคงดำรงตนเพื่อประกอบคุณงามความดีเสริมสร้างบุญสร้างบาร,รมีทั้งในชาตินี้และชาติหน้าสืบเนื่องนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสาธุสาธุสาธุ